สวัสดีค่ะ คลิปนี้ครูศิจะมาชวนเพื่อนๆถักงานขยายงานที่เป็นวงกลมนะคะ แล้วก็จะมาชวนให้เพื่อนๆอ่านผังแพทเทิร์นแล้วก็ฝึกเขียนแพทเทิร์นงานที่เป็นวงกลมด้วยตัวเองนะคะค่ะ ซึ่งหลักการและวิธีการอันนี้นะคะ ก็จะเป็นหลักการขยายวงกลมแบบมาตรฐาน ซึ่งจะนำไปใช้ในการถักงานกระเป๋าหรือว่างานวงกลมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าวายูหรือว่ากระเป๋าที่เป็นก้นวงกลมก็ใช้หลักการเดียวกันนี้นะคะ ค่ะ เพื่อนๆสามารถใช้ไหมที่มีถักตามได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับไหมที่เพื่อนๆเห็นวันนี้เป็นไหมที่ครูศิจะเตรียมเอามาสอนถักกระเป๋าวายูค่ะ ค่ะ เราไปดูวิธีการถักกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ
ค่ะเรามาเริ่มต้นถักกันเลยนะคะค่ะพันไหมเข้าที่นิ้วนะคะสองรอบแบบนี้ค่ะ เหมือนเดิมเลยนะคะสอดเข็มเข้าไปนะคะ ค่ะ จากนั้นเพื่อนๆควักไหมมา ครับนะคะอันนี้เราจะ ขึ้นต้นด้วย สิบ เอ็กซ์ นะคะซึ่งการขึ้นต้นวงกลมครูศิก็ได้แชร์ไปแล้วหลายคลิปเหมือนกันนะคะอ่ะหนึ่ง สอง สามนะคะเพื่อนๆก็ถักแบบนี้นะคะมาให้ได้ สิบ เอ็กซ์ นะคะค่ะถักเลยค่ะ ค่ะพอเราได้ครบสิบแล้วนะคะเราก็จะรูดวงกลมให้ชิดกันนะคะวิธีการก็ นะคะครูศิได้สอนไปแล้วแต่ว่าเผื่อเพื่อนๆคนไหนเพิ่งเข้ามานะคะวิธีการก็คือให้กระตุกหางไหมดูว่าเส้นไหนเคลื่อนนะคะค่ะเส้นนี้เคลื่อนเนาะก็คือมันหดเล็กลงค่ะก็ให้เราดึงที่เส้นที่มันเคลื่อนนะคะค่ะค่อยๆดึงนะคะเพื่อนอ่ะฮะ ก็จะได้วงกลมที่ชิดแล้วอ่ะดึงหางไหมให้ชิดกันแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ เรียบร้อยนะคะ อ่าจากนี้เราจะ มา เข้าสู่ขั้นตอนในการถักขยายวงกลมนะคะเพื่อนๆ อันนี้เราจะ วนแบบก้นหอยไปเลยนะคะไม่ต้องจบแถวหรือถ้าเพื่อนๆอาจจะเป็นงานที่จะต้องมีการจบแถวก็สามารถทำได้นะคะแต่ว่าวันนี้ครูศิจะสาธิตแบบวนไปเลยนะคะ ค่ะอันนี้เราก็จะได้จบในแถวที่หนึ่งแล้วนะคะก็จะคือตัวตัวนี้นะคะเราจะถัก สิบ เอ็กซ์ นะคะ สิบ เอ็กซ์ จำนวนหลักที่เราได้ก็จะเป็นเท่ากับสิบนะคะค่ะในคลิปนี้ครูศิก็จะสอนให้เพื่อนๆอ่านผังลายได้แล้วก็รู้จักขยายลาย แบบเป็นพื้นฐานนะคะในในการขยายลายพื้นฐานค่ะพอแถวที่สองนะคะในแพทเทิร์นเนี่ยค่ะ โดยธรรมดาแล้วถ้าเป็นการขยายลายอะค่ะก็จะเป็นการทำซ้ำสองครั้งในหลักเดียวกันหรือเราเรียกว่า V นั่นเองนะคะค่ะอันนี้ก็จะเป็น สิบ V นะคะค่ะเราก็จะถักไปเลย x สองครั้งนะคะในหลักเดียวกันหรือว่าเวลาเราใช้เป็นสัญลักษณ์เราจะใช้ V นะคะ x สองครั้งในหลักเดียวกันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเนี่ยค่ะเพื่อนก็จะทำแบบนี้ไปจนครบทั้งหมดสิบชุดนะคะค่ะทั้งหมดสิบชุดค่ะให้เพื่อนถักปลาจนครบรอบนะคะค่ะพอเราถักมาครบรอบนะคะก็จะได้หน้าตาแบบนี้ก็คืองานของเราก็จะได้ทั้งหมดอ่ะยี่สิบนะคะยี่สิบ ยี่สิบ x แบบนี้นะคะค่ะพอแถวต่อไปนะคะจะเป็นแถวที่สามแถวที่สามค่ะสัญลักษณ์ในการถักโค้ดในการถักหรือว่าแพทเทิร์นก็จะเป็น หนึ่ง เอ็กซ์ แล้วก็ หนึ่ง วี จำนวนทั้งหมดสิบชุดนะคะค่ะแล้วก็จัดการถักเลยนะคะ x เดียวหนึ่งครั้งนะคะแล้วก็ V ก็คือ x สองครั้งในหลักเดียวกันค่ะได้แล้วหนึ่งชุดเนาะแล้วก็ชุดต่อไปก็จะ x เดียวหนึ่งครั้งค่ะแล้วก็หลักต่อไปก็จะ x สองครั้งในหลักเดียวกันก็จะได้แล้วสองชุดค่ะในแถวที่สามนี้เราจะใช้แพทเทิร์น หนึ่ง เอ็กซ์ แล้วก็ หนึ่ง วี นะคะไปจนครบทั้งหมดสิบชุดเลยนะคะค่ะเพื่อนๆก็จะถักแบบนี้วนไปจนครบสิบชุดนะคะค่ะอันนี้เราถักมาแล้วนะได้ครบรอบแถวที่สามแล้วนะคะอันนี้แถวที่สองก็ไปแล้วอันนี้แถวที่สามนะคะค่ะเทคนิคนะคะเพื่อนการถักเป็นวงกลมเพื่อนๆอย่าลืมทำสัญลักษณ์ตรงหลักแรกเอาไว้นะคะโดยเฉพาะการถักที่เป็นบนก้นหอยเราจะได้รู้ตำแหน่งที่เราเริ่มต้นนะคะก็จะได้แบบนี้นะคะค่ะต่อไปในแถวที่สี่แถวที่สี่แพทเทิร์นที่ใช้ในการถักนะคะก็จะเป็น สอง เอ็กซ์ วี ตัวดาวตรงนี้ก็คือทั้งหมดสิบชุดนะคะงานออกมาก็จะได้ทั้งหมดสี่สิบหลักนะคะค่ะเพื่อนๆก็จัดการถักตามแพทเทิร์นที่เรามีอยู่ในมือเลยเนาะค่ะก็ถัก สอง เอ็กซ์ โอ้ย สอง x ก็คือ x เดียวสองครั้งนะคะสองหลักนะคะได้แล้วหนึ่ง x เดียวครั้งที่สองค่ะแล้วก็ x สองครั้งในหลักเดียวกัน อ่ะ เราก็จะถักแบบนี้นะคะ สอง x แล้วก็ v จำนวนทั้งหมดสิบชุดนะคะมันก็จะมาชนรอบตรงนี้พอดีนะคะเพื่อนก็ให้เพื่อนถักไปเลยค่ะ ค่ะอันนี้คุณศิก็ถักเสร็จของแถวที่สี่แล้วนะคะต่อไปเราจะถักแถวที่ห้านะคะแถวที่ห้าจะเป็นแพทเทิร์นในการถักก็คือ สาม เอ็กซ์ แล้วก็ V ทั้งหมดสิบชุดนะคะค่ะพอเราถักไปเรียบร้อยแล้วมันก็จะได้ห้าสิบใช่ไหมคะค่ะ ค่ะเราก็เริ่มต้นถักเลยนะคะเราก็จะถัก x เดียวนะคะไปทั้งหมดสามหลักอ่า สอง สามนะคะแล้วก็ x สองครั้งในหลักเดียวกันก็คือ v นั่นเองนะคะ ค่ะงานก็จะเป็นแบบนี้ จะให้เพื่อนๆเหมือนเดิมเลยถักไปอีกจนครบรอบนะคะก็จะได้ทั้งหมดจำนวนสิบชุดเนาะค่ะเพื่อนถักไปเลย ค่ะอันนี้คุณศิก็ถักมาจนครบแถวที่ห้าแล้วนะคะซึ่งเราก็จะใช้โค้ดในการถักเป็น สาม เอ็กซ์ วี ใช่ไหมคะก็จะได้ทั้งหมดห้าสิบหลักแบบนี้นะคะ มา ทีนี้เรามาคุยกันนะคะเพราะว่าคลิปนี้ครูศิไม่ได้มาสอนชิ้นงานนะคะแต่ว่าครูศิจะมาสอนในเรื่องของการให้อ่านแพทเทิร์นที่จะขยายงานที่ถักเป็นวงกลมนะคะซึ่งเป็นพื้นฐานในการถักงาน ทั่วๆไปของงานที่เป็นวงกลมนะคะค่ะอ่ะเรามาดูเรามาคุยกันเนาะหลังจากที่เราได้ได้ได้เริ่มถักหรือว่าลองถักไปแล้วนะคะเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าเวลาเราเริ่มต้นงานนะคะไม่ว่าจะเริ่มต้นเป็นโซ่แล้วทำเป็นวงกลมหรือว่าเป็นเมจิกริงก็ทำได้เหมือนกันเนาะอ่ะทำได้สองวิธี อย่างแถวแรกนะคะอ่าในตัวอย่างที่ครูศิทำให้ดูอะค่ะครูศิจะขึ้นต้นที่ สิบ เอ็กซ์ ใช่ไหมคะ สิบ เอ็กซ์ นะคะในวงกลมนะคะตัวงานในวงกลมนี้เราก็จะถักทั้งหมดสิบครั้งงานก็จะได้ทั้งหมดสิบหลักนะคะพอต่อมาแถวที่สองนะคะเราก็จะเพิ่มเพราะว่าเราจะขยายใช่ไหมคะเราจะเพิ่ม ตัววงกลมให้ขยายใหญ่ขึ้นนะคะครูศิก็ใส่สองครั้งเลยได้มา สิบ เอ็กซ์ แล้วใช่ไหมคะแถวที่สองก็ใส่ x สองครั้งในหลักเดียวกันทั้งหมดเลยจำนวนสิบครั้งนะคะหลักของมันก็จะเพิ่มมาเป็นอีกเท่าหนึ่งก็คือเป็นยี่สิบนั่นเองนะคะ พอจบแถวที่สองเรามาทำแถวที่สามคราวนี้เราก็ยังอยากจะเพิ่มอีกเหมือนเดิมค่ะเราจะเพิ่มทีละน้อยทีละน้อยไปเรื่อยๆนะคะอันเนี้ยเราก็จะใช้ x เดียวครั้งหนึ่งนะคะแถวที่สาม x เดียวครั้งหนึ่งแล้วก็ x สองครั้งในหลักเดียวกันแล้วก็จะสลับกันไปแบบนี้ทั้งหมดสิบชุดเนาะพองานออกมาก็จะมันก็จะค่อยๆขยายไปเรื่อยๆมันก็จะเพิ่มมาอีกทั้งหมดสิบนะคะจากยี่สิบก็เป็นสามสิบนะคะพอแถวที่สี่นะคะอ่า ก็จะเป็น สอง เอ็กซ์ วี ก็คือ x เดียวสองครั้งแล้วก็ใส่ v นะคะจำนวนสิบชุดอ่ะพอเสร็จเรียบร้อยนะคะก็จะเห็นว่าจำนวนหลักตรงนี้ก็เพิ่มมา อ่าอีกสิบนะคะจากสามสิบเป็นสี่สิบนะคะพอแถวที่ห้าก็เหมือนกันค่ะแพทเทิร์นในการถักก็จะเป็น สาม เอ็กซ์ วี นะคะค่ะทั้งหมดจำนวนสิบชุดเนาะอพอถักเรียบร้อยแล้วนะคะก็จะได้ทั้งหมด ห้าสิบนะคะก็จะเพิ่มจากตรงนี้เป็น อีกสิบเนาะเป็นห้าสิบค่ะอ่าครูศิจะชวนเพื่อนๆสังเกตตัวเลขนะคะอ่าเอาให้เห็นชัดๆเลยนะคะดูฝั่งนี้ก่อนนะคะดูฝั่งทางนี้ก่อนนะคะอ่าเราขึ้นต้นด้วยสิบใช่ไหมคะอ่า x สิบใช่ไหมคะมันก็จะเพิ่มขึ้นแถวละสิบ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 นะคะ ค่ะ วิธีดูง่ายๆนะคะที่ครูศิพาเพื่อนๆดู นะคะก็คือจำนวนจำนวนแถว เอ้ยจำนวนหลักอะค่ะตรงเนี้ยมันจะเพิ่มขึ้น ในแต่ละแถวเท่ากับจำนวนที่เราเริ่มต้นนะคะเท่ากับที่จำนวนที่เราเริ่มต้นอย่างนี้นะคะอย่างเช่นว่าอ่ะอันนี้ครูศิขึ้นต้นด้วยสิบนะคะแต่ละแถวแต่ละแถวนะคะงานมันก็จะเพิ่มขึ้นทีละสิบทีละสิบทีละสิบใช่ไหมคะแต่ถ้าเพื่อนๆเริ่มต้นด้วยแปดนะคะแต่ละแถวมันก็จะเพิ่มขึ้นด้วยแปด แปดนะคะจากแปดก็จะเป็นสิบหกเป็นยี่สิบสี่ก็ไล่มาเรื่อยๆแบบนี้นะคะค่ะแต่วันนี้ครูศิขึ้นต้นด้วยเลขสิบนะคะกลมๆเพื่อนจะได้ดูแล้วเข้าใจง่ายๆนะคะสำหรับมือใหม่ที่ จะทำความเข้าใจในการเพิ่ม งานวงกลมนะคะ ค่ะ ซึ่ง อ่ะตอนนี้เรามาดูเรามาดูตัวเลขอันนี้ก็คือจำนวนหลักที่เราถักใช่ไหมคะเรามาดูวิธีการสร้างแพทเทิร์นหรือว่าวิธีการอ่านแพทเทิร์นนะคะเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่า แถวที่หนึ่งเนี่ยเราไม่มีการเพิ่มมันก็จะเป็นตัว x อย่างเดียวใช่ไหมคะถัก x เนาะพอแถวที่สองนี้ก็จะคือถ้า v นี่ก็คือ x สองตัวนั่นเอง x สองครั้งในหลักเดียวกันอ่ะ ตัวเลขมันก็จะค่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆแล้วนะคะพอหลักที่พอแถวที่สามนะคะมันจะเป็น หนึ่ง เอ็กซ์ วี ใช่ไหมคะเพื่อนๆพอแถวที่สี่จากเลขหนึ่งนะอ่ะเดี๋ยวคุณสิชี้ชี้ จากเลขอ่าหน้าหน้าตัวในวงเล็บเนี้ยหน้าเลขหน้า x นี่จะเป็นเลขหนึ่งใช่ไหมคะพอแถวที่สองก็จะเปลี่ยนเป็นเลขสองนะพอแถวที่สี่อะค่ะก็จะเปลี่ยนเป็นเลขสองนะคะ แล้วก็พอแถวที่ห้านะคะมันก็จะเปลี่ยนเป็น สาม เอ็กซ์ วี แถวที่หก สี่ เอ็กซ์ วี ห้า เอ็กซ์ วี เพิ่มไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนจะสังเกตว่าตรงหน้า แถวเนี่ยค่ะตรงแถวเนี่ยค่ะ จำนวนตัวเลขอะค่ะแต่ละแถวมันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นทีละหนึ่งทีละหนึ่งอย่างสม่ำเสมอนะคะเพราะว่าอันนี้ครูศิกำลังสอนวิธีการเพิ่มแพทเทิร์นให้ ไอขยายวงกลมแบบเพิ่มค่อยๆเพิ่มอย่างสม่ำเสมอนะคะเนี่ยค่ะตัวเลขตรงนี้ก็จะค่อยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆผลกระทบมันก็จะทำให้ฝั่งทางนี้ค่ะก็เพิ่มขึ้นทีละสิบทีละสิบ นะคะเพื่อนอ่ะเพื่อนๆไม่คงไม่งงนะคะ ค่ะถามว่าวันนี้ทำไมครูศิถึงอยากจะมาสอนหรือว่าอธิบายคลิปนี้นะคะคลิปนี้นะคะจะเป็นพื้นฐานเลยในการที่จะถักวงกลมนะคะซึ่งเป็นความปรารถนาและความต้องการที่ครูศิอยากจะให้เพื่อนๆที่ถักงานที่เป็นวงกลมอะค่ะค่ะเข้าใจอย่างจริงจังเลยแล้วเราจะได้เอาไปต่อยอดสำหรับงานที่เป็นวงกลมได้อย่างสบายใจเลยนะคะไม่ว่าจะถักกระเป๋าถักตุ๊กตาหรือว่าถัก งานต่างๆที่มันขึ้นต้นด้วยวงกลมอะค่ะถ้าเรามีการขยายแบบต่อเนื่องหรือว่าแบบธรรมดาที่ค่อยเป็นค่อยไปค่ะมันจะใช้รูปแบบแบบนี้เลยนะคะ ถ้าจะ คิดว่า <coughs> คลิปนี้ทำไมอยู่ดีๆครูศิมาสอนจริงๆแล้วเนี่ยค่ะครูศิอย่างที่บอกอะค่ะว่าถ้าใครมาติดตาม ช่องของครูศิแล้วครูศิก็อยากจะให้ได้ประโยชน์สูงสุดเนาะค่ะจะได้นำไปต่อยอดทำการเขียนแพทเทิร์นของเราเองได้เลยค่ะเนี่ยค่ะเราก็จะสามารถไล่แพทเทิร์นไปได้เรื่อยๆเลยนะคะ ตรงท้ายเนี่ยค่ะมันก็จะเพิ่มขึ้นตาม จำนวนที่เราเริ่มต้นโซ่เนาะอ่ะ ถ้าถามจริงๆแล้วอะค่ะตัวเลขตรงนี้ถ้าจะเอาให้เป็น ถ้าจะเอาให้เป็นสมการนะแต่ว่าถ้าพี่ๆเพื่อนๆคนไหนขี้เกียจคิดเลขอะค่ะก็ไม่เป็นไรแต่สำหรับน้องๆคนไหนที่อาจจะอยากท้าทายว่าเอ้ยอันนี้มีสูตรหรือเปล่าที่จะให้ตัวนี้สร้างแพทเทิร์นออกมาสูตรตรงนี้ก็ง่ายมากค่ะแถวเนี่ยค่ะถ้าเราจะสังเกตเนาะเนี่ยค่ะ แถวเนี่ยค่ะ เราจะเริ่มขยับที่ตรงแถวที่สามนะคะ แถวที่สามเนี่ยค่ะตรงตรงข้างหน้านี้มันเป็นเลขหนึ่งใช่ไหม เลขหนึ่งก็เกิดจากการที่ เราเอาจำนวนแถวตั้งแล้วลบด้วยสองเนี่ยค่ะมันก็จะเป็นหนึ่งอันพอแถวที่สี่เนี่ยค่ะเอาจำเอาแถวที่เรากำลังทำอยู่ อ่าแล้วก็ลบด้วยสอง สองลบสี่ สี่เอาสองมาลบก็เหลือสองเนาะห้าเอาสองมาลบก็เหลือสาม หกเอาสองมาลบก็เหลือสี่อ่ะอันนี้นะพี่ๆคนไหนฟังแล้วอาจจะงงก็ไม่เป็นไรนะคะอันนี้ครูศิสอนเทคนิคสำหรับคนที่อยากจะไปสร้าง pattern ด้วยตัวเองนะคะอยากจะไปเขียน pattern ด้วยตัวเองในการทำหมวกทำกระเป๋าอะไรก็ว่ากันไปเนาะค่ะ อ่ะตัวงานก็จะได้ออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้ ถามว่าตรงเนี้ยค่ะเอาไว้เช็ค เวลา เวลาที่อ่าบางทีเราอาจจะเผลอเนาะอาจจะเผลอวางปุ๊บเราถักถักแล้วเผลออ้าวตายหาฉันถึงแถวไหนแล้ว ก็ให้เพื่อนๆลองดูแบบนี้เราจะใช้เพชรแพทตรงไหนอ่ะนับไปนะคะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเอ้ยอยู่แถวที่ห้าแถวที่ห้ามันใช้ pattern อะไรวะเผื่อไม่มี pattern ในมือ แถวที่ห้าใช้ pattern อะไรหนออ้าวครูศิจำได้ว่าครูศิเคยพูดอยู่ครั้งหนึ่งว่าเอาตัวแถวมันแล้วเอาสองมาลบอ่ะห้าตั้งลบด้วยสองก็เท่ากับสามอ้าวดังนั้นแพทตรงนี้ก็คือ สาม เอ็กซ์ วี นะคะเราก็จะสามารถทำได้เนาะเนี่ยค่ะก็ ลองเอาเทคนิคอันนี้ไปใช้ดูเนาะมันจะไม่จริงๆมันไม่ใช่เทคนิคแต่มันเป็นวิธีการขยายแบบ มาตรฐานนะคะแต่สำหรับบางคนที่จะขยายมากขยายน้อยให้มันบานไปกว่านี้ค่ะก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งหรือว่าอีกรูปแบบหนึ่งที่เราจะเอานำไปใช้ว่าบางในบางงานเนาะแต่อันนี้ก็คือถักกระเป๋าถักอะไรก็ใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะเพื่อน ค่ะเพื่อนๆลองไปฝึกนะคะลองไปฝึกเขียน pattern เองนะคะที่เป็นเป็น pattern อ่า อ่าวงกลมอะค่ะก็จะมีความสนุกเราอาจจะไม่ได้วาดผังผังที่มันเป็น ลักษณะแบบที่เป็นวงกลมอย่างนี้ค่ะมันอาจจะยุ่งยากค่ะแต่ว่าถ้าเราเขียนออกมาเป็นตารางแบบนี้ค่ะก็สามารถทำได้ pattern หมวก pattern อะไรเราก็สร้างเองแบบนี้เลยนะคะเพื่อนลองทำดูอ่า วิธีการสังเกตนะคะสมมุติสมมุตินะคะเพื่อนๆว่าเราทำทำมาแล้วเรา ขี้เกียจที่จะมานั่งจำตัวเลขอ่าแต่เรารู้ว่า วงกลมอันเนี้ยเราจะทำขยายแบบเป็นมาตรฐานที่ค่อยๆขยาย วิธีการสังเกตง่ายๆก็ให้ดูแถวแถวข้างล่าง สมมุตินะคะสมมุติแถวข้างล่างตรงนี้ค่ะมันลงเบิ้ลสองครั้งนะคะดังนั้นใน แถวถัดมาเราก็จะต้องลงเบิ้ลสองครั้งด้วยเหมือนกันนะคะซึ่งมันจะเป็นแนวให้เราสังเกตได้เห็นได้ชัดเลยพอยิ่งแถวไกลๆไปอะค่ะยิ่งจะมองเห็นได้ชัดนะคะเพื่อนค่ะวิธีการสังเกตง่ายๆแบบนี้ก็ได้ถ้าเราไม่มานั่งจำว่า สอง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ เราก็ใช้หลักการสังเกตเลยว่านี่ค่ะแถวข้างล่างมันเพิ่มอ่ะเราทักทักมาตรงนี้เราก็ต้องเพิ่มนะแบบนี้ค่ะ ค่ะ ที่ครูศิต้องอ่าช่วงนี้ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะคะครูศิจะ ยังไม่ได้สอนงานเป็นชิ้นเป็นอันเนาะครูศิจะมุ่งเน้นว่าอยากให้เพื่อนๆทำได้ทำเป็นทำจริงๆก็เลยจะต้องมาแชร์ คลิปที่มันเป็นพื้นฐานซึ่งจะนำไปสู่การถักแบบที่เป็นจริงจังแบบต่อยอดนะคะซึ่งครูศิก็จะมาชวนเพื่อนๆถักในคลิปถัดไปค่ะอีกไม่นานนะคะเพื่อนๆค่ะแต่ยังไงค่ะครูศิอยากให้เพื่อนๆ เห็นความสำคัญของการถัก งานเล็กๆน้อยๆหรือว่าการเริ่มต้นงานที่ครูศิเอามาแชร์เนาะเราจะได้เอาไปต่อยอดทำเป็นงานอื่นๆได้อีก แบบใช้ได้ตลอดไปเลยนะคะเพื่อนๆค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะครูศิหวังว่าคงจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะค่ะติดตามคลิปต่อไปนะคะว่าคลิปหน้าครูศิจะมาสอนเทคนิคอะไรอีกนะคะค่ะครูศิหวังว่าเพื่อนๆคงจะ ไม่ไม่ไม่เห็นแก่ว่าคลิปเป็นคลิปเล็กๆน้อยๆที่ไม่ใช่เป็นคลิปเป็นงานเป็นชิ้นเป็นอันแล้วจะไม่ให้ความสำคัญนะคะครูศิจะบอกเลยว่าอันนี้สำคัญมากพอๆกับงานที่เราถักเป็นชิ้นงานนะคะเพราะว่ามันเป็นเทคนิคหรือว่าเป็นความรู้เบื้องต้นที่เราจะนำไปต่อยอดได้นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆค่ะเพื่อนค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะ